ทุกคนดูดิ มันอยู่ในซองอย่างดี คือจริงๆแล้วไอ้โลโก้ Android ตัวเนี้ยมันมันขลังมากนะ มันให้จิตวิญญาณมากเลยแต่คุณลองนึกภาพว่าจะมีโทรศัพท์ทุกวันเนี้ยแล้วทำคู่มือสวยๆมาแบบเนี้ยเรายินดีเปิดให้ทุกคนอ่านทุกเทปเลยนะ ทุกคลิปเลย วันนี้เรามาดู Spring Smile กันดีกว่านะครับ วันนี้แกะกล่องเป็นคนสุดท้ายของโลกแน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา อ่ะทุกคนช่วงนี้นะมีคนแซวเยอะว่านดุจเนี่ยก็อาจจะดูดีขึ้นนะฮะต้องบอกว่าเราก็อย่าไปคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่สวยอะไรอย่างนั้น คนเราต้องมีความมั่นใจตัวเองนะคะ เราก็ลองฉีดโบท็อกดูนะคะ ลองฉีด fat ดู แล้วก็ลองใช้รองพื้นแต่งหน้าอายแชโดว์อายไลเนอร์ติดขนตาปลอมนะคะ ทาลิปสติกนะคะ แล้วก็ลองเข้าไปในคลินิกนะ แล้วก็ลองทำ Ulthera Thermage นะคะ อะไรให้เต็มที่เลย รวมถึงถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะ ก็ลองผ่าตัดตานะคะสองชั้นทำจมูกใหม่ทำโครงหน้านะคะ เสริมคาง Endotine นะคะ จัดฟันวีเนียอะไรให้เรียบร้อย แค่นี้เองค่ะ คนเราจะสวยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ เย้ากันแหมเย้ากันตากล้องบอกว่านี่ผมเตรียมขำแล้วนะ เมื่อกี้ขำไหมพอได้ยิ้มพอได้ยิ้มนะคะ อันนี้คือ Spring Smile นะคะ โทรศัพท์ที่สมัยก่อนเนี่ยนดุจอยากได้มากๆเลย แต่ว่าต้องบอกตรงๆเลยว่า ก็คือ หนึ่ง ของมันหมดบ่อยมากนะพี่เป้รู้ป่ะของเขาหมดบ่อยมาก คือไปงาน Mobile Expo สมัยก่อนมันไม่มีของอะไรเงี้ยนะแล้วก็ต้องบอกว่า สอง เลยนะ คือไม่มีเงิน อันนี้สำคัญกว่าไม่มีของอีก นะอันเนี้ย Spring Smile เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์ที่สมัยก่อนต้องบอกว่ายุคนั้นอะที่ Android มาใหม่ๆเนี่ยมันยังมีโทรศัพท์ที่ครองตลาดเราอยู่ นั่นก็คืออะไรเอ่ย BlackBerry ใช่ไหมนั้นโทรศัพท์ที่เป็นแบบหน้าตาอย่างนี้เนี่ยก็เลยเริ่มมีคนเนี่ย พยายามจะเข้ามาแบ่งส่วนแบ่งตลาดแล้ว และ Spring Smile เนี่ยนะมาเป็นแบบแบรนด์ที่ตอนนั้นใหม่มากจำได้มันออกมารุ่นเดียวหรือสองรุ่นเนี่ยยี่ห้อเนี่ยนะคะแล้วนุดุดไปได้มาแบบโอ้โหนี่คุณดู คุณดูทุกอย่างก่อน ไม่เอี่ยมกริปแล้วนี่เครื่องไทยนะคุณ Class B นี่คืออะไรกสทชเรียบร้อย ข้อควรระวังโอ้เดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวโอ้โหมัน นี่ก็ใหม่เกินนะไปได้มาได้ยังไงไม่รู้แหละคุณผู้ชมแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องคนสุดท้ายให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันค่ะไปเจอกันดีกว่า ตัดภาพค่ะและนี่คือ Spring Smile นั่นเองนะคะนดุจบอกเลยว่านดุจเนี่ยคิดถึงคิดถึงนะคะมีปัญญาดูอย่างเดียวเมื่อก่อนไม่มีปัญญาซื้อเลยอันนี้โชคดีมากที่ได้แบบครบกล่องมาเลยนะคะเราจะเล่าประวัติสั้นๆของ Spring Smile ให้ละกัน Spring Smile เนี่ยไอ้มือถือรุ่นนี้เนี่ยนะคะเนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลยนะมันคือหัวเว่ย ยู แปดพันสาม ทำไมถึงเกี่ยวอะไรกับหัวเว่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Spring คือ Spring Smile เนี่ย เป็นแบรนด์ของหัวเว่ย นะคะที่ขายอยู่ในยุโรปนะคะเป็นโรงงานหัวเว่ย ออกแบบในสวีเดนนะคะแล้วขายอยู่ในตระกูลที่ชื่อว่า Ideos นี่เลยนี่คือหัวเว่ย ยู แปดพันสาม นะคะมันก็คือ Spring Smile นี่แหละแปะแบรนด์แต่ว่ามันเนี่ยมันคือหัวเว่ย Ideos เห็นไหมน่าจะ Idea บวก โอ เอส ป่ะตัวเนี้ย Ideos นั่นดูดออกไม่สมัยนั้นก็ยังไม่ได้เก่งมากนะแบบ มันเก่ามากรุ่นนี้เปิดตัวในประเทศไทยครั้งแรกนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือแปลเป็นภาษาไทยคือ สิบสอง ปีที่ผ่านมาของรุ่นนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันสามารถหาเขาได้แบบครบกล่องแบบนี้ โอ้โห มันสวยมากเธอ คือตอนนั้นเนี่ยไอ้มือถือที่ออกมาเนี่ย มันจะต้องอะไรรู้ไหม มันจะต้องสามารถที่จะ คุยกับโทรศัพท์ยี่ห้อเดียวกันได้ เหมือนที่ BlackBerry ทำได้ คือฉันจะคุยในแพลตฟอร์ม ตอนนั้นดุดซื้อของ Jmart สมัยก่อนมันจะมี Jmart เขามีระบบแชทสมัยนั้นนะดุจำไม่ได้เรียกว่าอะไร แต่ปัญหาเยอะมากไม่เสถียรเลยนะคะแบบแย่มากสมัยนั้น มันเก่ามากแล้ว แล้วก็ BlackBerry ก็มาทำ BlackBerry โอ เอส แล้วก็ Spring Smile เนี่ยก็เห็นว่ามีระบบแชทที่สามารถคุยกับ Spring Smile ด้วยกันได้นะคะเพราะงั้นพยายามตีตลาดนั่นเอง โอเค คราวนี้ โอ้โห นี่เป็นเครื่องจักร ของไทยนะคะ เพราะเราเห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ย มันยังเป็นภาษาไทยอยู่เลยอย่างดีเห็นไหมสถานะเชื่อมต่อ สามจี นะ โอ้โห หยุดเชื่อมต่อ โอเค Mobile นะคะ Manual Screen Protectors โอ้โห ดูดิ ทุกคนดูดิ มันอยู่ในซองอย่างดี เธอ แล้วนี่ดู นี่คือสายห้อย สมัยก่อนทุกคนต้องห้อยคอใช่ไหม เนี่ย ไปยืนยืนดูเขาอะไม่มีปัญญาซื้อจริงๆอะ Spring นะ i สามตัวแบบนี้นะคะ ไม่มีปัญญาซื้อจริงๆนะคะ ถ้าสมัยก่อนได้เงี้ยต้องดีใจมากแน่ๆเลยอะแล้วเนี่ยความ Android อะแล้วสมัยเนี้ยเราว่าคนขายความ Android น้อยไปหน่อย คือจริงๆแล้วไอ้โลโก้ Android ตัวเนี้ยมันมันขลังมากนะ มันให้จิตวิญญาณมากเลยอะ เข้าใจไหมสมัยก่อนเนี้ยทุกคนก็พยายามก็บอกว่าตัวเองเป็น Android อะแต่ว่าคุณลืมโลโก้หุ่นกระป๋อง ซึ่งมันเป็นจิตวิญญาณเป็นหัวใจ เป็น ความรักของคนที่มีระบบต่อ โอ เอส บอกเลยว่าสมัยก่อนถ้าดูแค่เห็นอันนี้เราก็ยิ้มแล้ว คือความ Android มันต้องมีความแบบ friendly อ่ะ ความพี่น้องผองเพื่อน ความแบบ เข้าใจกันง่ายๆ สดใสอะไรอย่างเงี้ย เออแบบมันสุดยอดเลยอ่ะ อ่ะ เราไม่รู้ด้วยนะคะว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง โอเค อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะคะ จะเห็นเลยว่ามี lanyard ยู เอส บี cable headphone chargers ขอดูหน่อยเถอะ ไม่มีปัญญาซื้อ ขอก็ขอดูสักหน่อย อืม ว้าว ทุกอย่าง ใหม่กริบเลยอ่ะ เธอ หัวชาร์จสิบวัตต์ปะน่าจะแค่สองวัตต์นะครับหัวชาร์จ น่าจะนะ น่าจะ ส่วนใหญ่มันต้องห้าโวลต์นี่แหละห้าโวลต์คูณ ศูนย์จุดสอง เอ ก็คือหนึ่งวัตต์ วัตต์เดียวเองเหรอ โห สมัยก่อนชาร์จโคตรช้าเลย <laughs> เฮ้ย เธอ Memory Card SanDisk ทุกคนคิดว่าพี่ตื่นเต้นบ้าอะไรกับแซม คือมันมันถึงว่ามันใหม่มาก มันเก่าเก็บถึงขนาดว่าทุกอย่างยังไม่ถูกแกะออกมา แล้วข้างหลังอะมันยัง โอ้โห แบตเตอรี่เธอโอ้โหมันสวยมากเลยอะ แบตยังไม่บวมได้ไงเนี่ย คือน่าดูนะมี เอช ที ซี บางรุ่นหรือ เอช พี บางรุ่นนะ เก็บไว้เฉยนะไม่ได้ใช้ แบตบวมเป่งเลยอะเขาเก็บยังไงเขาเก็บเก่งมากเลยอะนะคะ อันนี้สาย Micro ยู เอส บี นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรอะยาวเป็นกิโลเลยอะอ๋อ นี่เป็น Micro ยู เอส บี อีกเส้นหนึ่งเหมือนกัน ให้มันทำไมสองเส้นน่ะ ยาวเป็นกิโลอันนี้เป็น small talk นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น lanyard ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ สวยไหม คุณคิดดูดิ ห้อยแล้วแบบมันสวยอะ ทุกอย่างมันดูแบบ สวยไปหมดเลยอะเธอ เอาล่ะทุกคนเรามาถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว ตัวเครื่องของเขาใครที่ยังไม่กอนี่จะต้องแบบวีดว้าไปกับการแกะกล่องจริงๆนะ สมัยก่อนนะ กล้องถ่ายทำก็ไม่สวยเท่านี้ วันนี้คุณได้ดูมือถือ สิบสอง ปีที่แล้ว ในการถ่ายทำระดับ โฟร์ เค จาก StepGeek ของเรานะ ต้องบอกเลยว่า มันสวยมากแน่นอนนะคะ อือหือเนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหม smile คือยิ้มมันกลับด้านอยู่ด้วย คู่มือก็น่ารักนะ Let's Spring อะไรเงี้ย เราว่าทุกอย่างมันมีความแบบ โอ้โห ดูดิ คู่มือเธอ อือหือเนี่ยเนี่ยคงเปิดไม่ได้แหละให้ดูเลย เนี่ยหน้าแชทเห็นไหมมันก็คือหน้าตา ยู ไอ เหมือน BlackBerry อย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นการคุยกันในเครือของ Spring Smile นะคะ ก็ มีส่งข้อความเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย Emoji Group Chat อะไรเงี้ย ทุกคนลองนึกดูนะ ว่าถ้าสมมุติว่าปัจจุบันมีคนที่ เขาเขาทำขาวดำแหละ เราเข้าใจว่าอาจจะลดต้นทุน แต่คุณลองนึกภาพว่าจะมีโทรศัพท์ทุกวันเนี้ย แล้วทำคู่มือสวยๆมาแบบเนี้ย เรายินดีเปิดให้ทุกคนอ่านทุกเทปเลยนะ ทุกคลิปเลย แต่ในปัจจุบันมันกลายเป็นกระดาษขาวๆหมดอ่ะ ก็เขาเข้าใจแหละว่าโอเคหนึ่งก็คือลดปริมาณขยะลดทุกอย่าง ลดต้นทุนลดทุกอย่าง ลดสีลดทุกอย่างแต่แบบ เราว่ามันสวยสำหรับเรานะ เราว่านานๆทีก็ได้แบบรุ่นพิเศษสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยยังไงมันก็ยังเป็นกระดาษอะไรเงี้ยรู้สึกว่า โหมันสวยมากเลยอะแล้วนี่อะไรเนี่ย ฟิล์มกันรอย free microfiber ด้วยโอ้โห ผ้าไมโครไฟเบอร์ไม่มันบอกว่า free microfiber cloth เอ้ยฟิล์มกันรอยเห็นไหม Screen Protectors Free Microfibers นะคะแล้วก็มีนี่ อันนี้เป็น Quick Start Guide พามพาม Quick Start Guide นะคะ โอเค ปัจจุบันกลายเป็นแบบเนี้ยแต่เรารู้สึกว่าถ้ามันมีมันมีอะไรที่เป็นสีๆแบบเมื่อกี้นิดนึงช่วยด้วยมันมันน่าใช้ อันนี้เรายอมอ่านนะ เห็นสีๆสวยๆไปแล้วก็เออนี่ก็ยอมอ่านก็ได้ นะคะโอ้ innovation นะคะ intuitiveness imagination นะคะ Spring User Manual แต่ว่าโอเคเข้าใจไม่ต้องไม่ต้องหนาขนาดนี้แต่ปัจจุบันมัน โหสีทุกอันว่ะ สีทุกอันว่ะ โอ้โห โอ้โห โอเคไม่ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เราว่าไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้เออมันมันเปลืองอ่ะตรงมันเนี่ยมันหนามันเยอะมันใช้กระดาษใช้ทรัพยากรเยอะอันนี้อันนี้เข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่รู้สึกว่าเออมันก็อยากให้มันแบบมีลูกเล่นมีอะไรโดยเฉพาะรุ่นพิเศษอะรุ่นที่มันพิเศษหน่อยอะไรเงี้ยเราว่ามันดีแล้วก็โดยเฉพาะแบรนด์ที่อาจจะไม่ได้มีจุดขายมากการทำแบบเนี้ยมันสร้างจุดขายสำคัญให้ได้เยอะมากๆเลยนี่นะคะ Spring Smile ใช่ไหม สวยไปหมดเลยเนาะ เอาละคุณผู้ชมว้าฉันได้สัมผัสเครื่องแล้วเธออ่ามาดูกันชัดๆ นี่คือ Spring Smile ในปี สองพันยี่สิบสาม หรือเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว เราจะไม่มีทางเห็นรุ่นนี้บน YouTube ด้วยภาพคมๆแบบนี้แน่นอน นี่คือ โฟร์ เค นะคะ เห็นกันชัดๆจะๆไปเลย โคตรน่าใช้เลยเธอ เราชอบนี่ยังไม่แกะเลยอะไอ้พลาสติกหน้าจออะโอ้โหเธอ ปุ่มขอสัมผัสปุ่มหน่อยลูก อยากสัมผัสปุ่มมาก โอ้โห ปุ่มมันนุ่มๆนะเธอ มันแบบนุ่มๆอะละมุนละมุนดีอะรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะคะ ตรงนี้ ซ้ายมือ Micro ยู เอส บี นะคะ ด้านบนคือปุ่ม Power แล้วก็ปุ่มงัดฝาหลังแน่นอนนะคะ แล้วก็ขวามือปุ่ม Volume นั่นเองนะคะ โอ้โห ทุกอย่างสวยหมด เอาละทุกคนมาแกะกันดีกว่า อ๋อ มีแบตอยู่แล้วเธอ หนึ่งก้อนแสดงว่าฉันมีหนึ่งก้อนสินะ เจ๋งว่า อ๋อ ถ้าเป็นก้อนหลักจะมีคำว่า keep smiling ด้วย อืม น่ารักดีเนาะ แล้วก็เป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะคะ กล้อง โอเค เมม ช่องใส่ เอส ดี card เนาะ โอเค เปิดดีกว่า เปิดติดหรือเปล่าดีกว่า ทุกคน เฮ้ย เปิดติดว่ะ โอ้ my god ฉันชอบมากเลยอะ โอ้โห แอนิเมชันตอนเปิดเครื่องที่เคยคุ้นคุ้นเคยที่สุด โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ เดี๋ยวมันจะมีเสียง Android ตอนเปิดเครื่อง แชง เสียงแจ้งเตือนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะ แชง มีไหม โอ้โห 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 แอนิเมชันกี่เฟรมเนี่ย อันนี้ตากล้องตะเก่งนี่ ในในเรื่องวิดีโอกี่เฟรม สิบเฟรมใช่ไหม สมัยนั้นไม่มีหกสิบเฟรม น่าจะสักสิบเฟรมได้ปะสิบห้าเฟรม โอ้โห มันสวยจังเลยอะเธอ แล้วคนสมัยก่อนนะชอบมือถือสมัยก่อน เพราะว่ามันมีแบบ นี่มาละ มันแต่ไม่ใช่สิ่งแรงนี้เราคิด เหมือนว่ามันเราแทบจะต้องแบบสนุกกับการที่ว่ามือถือมันจะออกแบบอะไรมาแปลกๆ แต่ปัจจุบันทุกอย่างมันกลายเป็นจอสี่เหลี่ยมหมดแล้ว ซึ่งมันก็เป็นไปตามสมัยนิยมอะเนาะ แต่สมัยก่อนเราต้องมานั่งลุ้นว่า เอ๊ะ แบรนด์นี้จะทำรูปทรงแบบไหนออกมา แบรนด์นี้จะทำอะไรออกมาแล้วเนี่ย โอเคมาก โห ยังกดได้ปะเนี่ย อ๋อ หน้าจอ resistive ปะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อ่า เนี่ย ถ้าเกิดเราทัชไม่ไปอย่างเงี้ย แสดงว่าหน้าจอเป็น resistive ก็คือต้องใช้แรงต้าน resist นะคะที่มันต้านทาน แล้วก็แตะ เนี่ย สมัยก่อนอะจอ capacitive มีแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นเป็น iPhone แล้ว iPhone ก็มีราคาที่สูงมาก ดังนั้นผู้ touch screen ของ Android สมัยก่อนเนี่ย จะต้องใช้เล็บนะฮะ แต่จริงๆ เราบอกเลยว่าการใช้เล็บอะก็ยังเป็นการเข้าใจที่ผิด จริงๆ แล้วมันต้องใช้แรงกด หมายถึงว่ามันเป็นนิ้วเราก็ได้ แต่มันต้องมีแรงกดเห็นปะมันจะต้องมีแรงกดมันถึงจะไปได้เห็นปะคือถ้ามันไม่มีแรงกดอะมันไม่ไป ถามว่าน่ารำคาญไหมจอแบบนี้ก็น่ารำคาญนะ เพราะว่าพอ iPhone ออกมาปุ๊บแค่เอานิ้วสัมผัสก็พุ่งออกไปแล้วเงี้ย คนก็มองว่าไอ้จอ Android ห่วยมาก เพราะสมัยก่อน Android ที่แบบรุ่นแบบ หกเจ็ดพัน หรือหมื่นเดียวเงี้ย คือจอเป็น resistive หมด คนก็ด่า ยิ่งแท็บเล็ตสมัยเอามาใหม่ๆนะเป็นจอ resistive หมด คนด่าเละเทะเลย โอ้มี document to go ยังเป็น market อยู่เลยอ่ะ อื้อหือเป็น market นะครับ Spring message นี่ป่ะ Spring อันนี้ Spring อะไรอ่ะ เนี่ยมันต้อง Spring Center นี่ไง มันจะมีแชทให้ไหมครับ อ่า ตัวนี้ก็ดีหน่อยนะ มี track ball ด้วยนะคะ ให้เราใช้งานกัน เพราะว่าบอกว่าเออจอ resistive มันอาจจะไม่ไม่ดีก็จริง แต่ว่าการมี track ball แบบนี้มันก็พอช่วยได้ แต่ความแม่นยำก็ไม่ไม่เท่านิ้วอะเนาะ เพราะบางทีเรากดแล้วมันก็เลื่อนขึ้นพรึดมันก็ลั่นได้ มีแป้นโทร music วิทยุ แป้นโทร กันเวลาใส่เบอร์ อ่ะลองใส่เบอร์ที่สมมติ เบอร์อยู่นะลูกศูนย์แปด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  แล้วมันก็กดง่ายอยู่นะ ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันยากอะไรเนี่ยลองทดสอบการพิมพ์หน่อยสิ แตะเข้าไปลูก กล่องค้นหาด่วน อ่ะเราพิมพ์ภาษาอ่าภาษาอังกฤษกันแล้วกันเนาะ chicken สมมตินะ ไม่รู้พิมพ์อะไรดี เฮ้ย สนุกว่ะ QWERTY keyboard อะรู้จักป่ะน้อง QWERTY มาจากตรงนี้นะคะ QWERTY ถึงเรียกว่า QWERTY keyboard เผื่อลืมกันไปแล้ว โอเค เปลี่ยนภาษาไทย เปลี่ยนภาษาไทยยังไงอ้าวกดครั้งเดียวก็เปลี่ยนได้เลย อ๋อ ถ้ากดค้างเป็นไฟฉาย มีไฟฉายด้วยเธอ อ๋อ แล้วมันใช้ง่ายอยู่นะ มันใช้ง่ายเลยแหละ อ่ะ เราพิมพ์เขาทดสอบนะ ตึ๊ด เฮ้ย สนุกอ่ะ ดอเด็กอยู่ไหน อยู่นี่ปะตึ๊ดตึ๊ดเขาบอกว่าคนที่เก่งๆเนี่ย สามารถพิมพ์ได้โดยไม่ต้องมองเลยนะ ใครสามารถพิมพ์ได้โดยไม่ต้องมอง ลองบอกนะดุดหน่อย เนี่ยพิมพ์ผิดไปแล้วเนี่ย นี่ทดสอบการพิมพ์เขียนผิดไปแล้ว มันก็จะประมาณนี้ โอเค อันนี้คืออะไร ปุ่ม back ปุ่มเมนูหูยหาไม่เจอ <laughs> Android สมัยก่อนมีปุ่มเมนูอะเธอ พวกเธอรู้จักหรือเปล่าปุ่มเนี้ย เราจะบอกนะคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่า move on จาก Android ไม่ได้เพราะปุ่ม back นะ iPhone ไม่มีปุ่ม back นะ ต้องไปกดจากข้างบนนะเนี่ยปุ่ม back นะ Android นะ Android ทุกวันนี้ก็มีสามปุ่มเสมอนะ โอเค อันนี้คืออะไรรู้เปล่า ให้เดาเลยนะ นี่คือตัวปิดเปิดสัญญาณ network ชัวร์นี่ไง สมัยก่อนอะรู้จัก ถ้าใครทันรุ่น Android Net รั่วเนี่ย คุณไม่เด็กแล้วนะ ก็คือสมัยก่อนอะมันต้องปิด เอ พี เอ็น กันอะปิดตรงนี้ เอ พี เอ็น มันก็คือตัวที่เราเนี่ยเข้าไปแล้วก็เหมือนกับว่าไปเจอ การตั้งค่าสมัยก่อนเวลาใครจะใช้ สาม จี Dtac นะคะหรือว่า True หรือว่า เอ ไอ เอส ก็ตามแต่เนี่ย มันจะต้องมาตั้งค่า นะคะ เครือข่าย network นี่นะคะ แล้วก็ access point names ตัวนี้ ใครจำได้ไหม ถ้าคุณจำได้คุณก็คือไม่เด็กนะคะ คุณต้องสร้าง เอ พี เอ็น ใหม่นะคะ ตั้งชื่อใส่ เอ พี เอ็น ว่าอินเทอร์เน็ตมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เซฟแค่นั้นเองนะคะ ก็เป็นปัญหาช่วงแรกๆที่คนใช้อินเทอร์เน็ตจะต้องตั้งทุกคนให้เป็นกันเนาะ widget นี่นาฬิกาอิน่ารักอะ่ะ ใครชอบกดหัวใจให้หน่อย กดถูกใจก็ได้ โอ้โห เธอ อ่ะ เดี๋ยวขอดูกล้องเขาหน่อยดีกว่านะ เอ่อเรียกกล้องมาประมาณสามวันแล้วยังไม่มา อ่ะเอาเจ้านี่แหละเป็นแบบโอ้โห ถ้าเกิดทุกคนเอามาเทียบกับกล้องปัจจุบันนะมันคือเครื่องคิดเลขแล้วอะ ไม่ชัดเลยไม่ชัดเลยแม้แต่นิดเดียวเหมือนกล้อง วี จี เอ เลยอะค่ะ ไม่มีกล้องหน้าด้วยนะคะรุ่นเนี้ยเออมีวิทยุให้ฟังด้วยว่ะบันทึกเสียง โหแบตแบบยังดีอยู่เลยแบบไม่ทะลักหมดเลยถ้าแบตเสื่อมๆนะแป๊บๆลงตุ๊บๆหายไปละนี่ปิดไม่สนิท โอเค เสียงลำโพงแบบนี้อ่ะแต่กล้องไม่เคยเห็นหรอกชีวิตเนี้ยเพราะว่ายังเด็กมากถามเลยตั้งแต่รีวิวถือมานี่ตัวนี้นี่ให้กี่คะแนนในความชื่นชอบ คุณให้คุณให้เจ็ดเลยเหรอเจ็ดจากอะไรจากดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยมั้ยเออมันมันแปลจากปัจจุบันเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จัก <laughs> เออเนี่ยบางคนเขาพิมพ์แบบไม่มองนะอย่างเงี้ยทุกก็เก่งมากเลยแต่ว่า Android อ่ะเราก็ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนนะ Android เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เสถียรเลย ค้างแล้วก็ช้ามาก ดังนั้นทำให้ตัว Android เนี่ยแล้วก็การพยายามจะทำอะไรแปลกๆเนี่ยมันมันไม่สำเร็จต้องใช้คำนี้ มันเหมือนจะสำเร็จแต่มันก็ไม่สำเร็จนะคะ Android รุ่นนี้จะเป็น สองจุดหนึ่ง นะคะนดุพยายามย้ำๆย้ำๆแล้วเหมือนมันไม่ไม่ไม่ขึ้นมานะฮะปกติมันจะต้องขึ้น เอ่อแอนิเมชันขึ้นมาเนาะอันนี้ก็คือไม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ไปหมดแล้วนะคะโอเคชอบไหมก็ก็คือชอบมากนะคะรู้สึกว่าได้เรียกว่าอะไรเนี่ยได้รำลึกถึงความหลังเป็นอย่างดีแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ ได้เครื่องนี้มาในสภาพที่ต้องบอกว่า ดีมากๆเลยนะสำหรับ Spring Smile คำนี้นะอย่างที่เราบอกไปแหละว่าถ้าจะให้ขายก็คือคงไม่ขายจริงๆนะคะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวกลับไปเจอในห้องดีกว่าเนาะใครชอบ ก็บอกเราได้นะสวยไหมให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่ง นี่นะคะให้ดูใกล้ๆกันเลย แบบ โฟร์ เค โฟร์ เค เลยทุกคนว่าแบบ ว่ามันสวยมากจริงๆสวยมากจริงๆคลาสสิก ก็หลังจากที่คนได้ดู Spring Smile ไปแล้วนะคะก็คงจะเขาเรียกว่าได้ได้ใจชื้นแล้วก็ได้อบอุ่นในใจเพราะ Step Geek Revive ของเราเนี่ยก็พยายามจะหาโทรศัพท์ที่มีประวัติศาสตร์ในในประเทศของเราแล้วก็ในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยมาพูดคุยกันหรือว่าเอามาให้ดูกันให้ได้มากที่สุดนะคะแต่บางครั้งก็ต้องยอมรับว่าหลายๆรุ่นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปหามาได้อย่างเช่นนดุจเนี่ย Android เครื่องแรกที่ดุจใช้เนี่ยคือ Galaxy Spica เนี่ยก็ไปสั่งมาจากจีนปรากฏว่ากลับมาถึงเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยเออมันก็แบบเฟลเหมือนกันนะเราก็อยากได้แบบเครื่องดีๆอะไรเงี้ยหรืออีกตัวนึงถ้าใครมีมาขายดูได้นะ Motorola Milestone โอ้โหนี่สมัยก่อนนี่ซื้อหนังสือแบบ What Phone อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ข้างหน้าเลยนะแล้วก็แบบเฮ้ยอยากได้แบบเท่มากแล้วตอนนั้นอ่า Milestone เนี่ยเขาขายกับ True ก่อนนะเราก็แบบเฮ้ยอยากได้มาใครมีมาขายได้นะคะแต่อย่าแพงมากนะคะ เปล่าพี่เมื่อกี้มาไฟรั่วเดินไปจับช็อตเลยอะไรอะไร ดังนั้นวันนี้นะคะรุ่นนี้เก็บไว้แบบอย่างดีมากๆเลยนะคะก็คิดว่าจะรักษาไว้แล้วก็รุ่นนี้ไม่ต้องติดต่อมาขอซื้อนะคะเพราะว่าจะไม่ขายเด็ดขาดเลยถ้าไม่ได้ราคาที่ดีพอเย้าเย้าเย้าจะบอกว่ามีนี่ด้วยนะเรามี Android รุ่นแรกของโลกต้องใช้คำนี้เออ เอช ที ซี จี วัน นดุจก็มีทุกวันนี้ก็พยายามทำให้มันเปิดได้อยู่มันแบตมันก็เริ่มบวมไม่ไม่เริ่มมันก็บวมแล้วแหละก็พยายามรักษาเขาไว้ให้ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าประวัติศาสตร์พวกนี้คือความทรงจำคนเราอ่ะชอบอะไรไหมมีความสุขกับความทรงจำใช่ไหมเรารู้สึกอย่างนั้นดังนั้นหวังว่าวันนี้ Spring Smile จะทำให้ทุกคนนั้นอิ่มเอมในหัวใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดี้ราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาสึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย